สวัสดีครับ รุ่งสางพฤหัสบดีที่ 21 พฤศจิกายน 2567 อัปเดตสภาพอากาศประจำวันกันนะครับพี่น้อง ก่อนไปดูสภาพอากาศในวันนี้เรามาดูแนวโน้มอากาศระยะกลางนะฮะ หรือโค้งสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนกันก่อนนะครับพี่น้องใน 8 วันข้างหน้าก็คือ วันที่ 22 ถึง 29 พฤศจิกายน จากนั้นในวันก่อนสิ้นเดือนเราก็ค่อยไปวิเคราะห์คาดหมายอากาศในเดือนหน้าธันวาคมกันนะครับตามปกติพี่น้องอีกหนึ่งรอบ โดยวันนี้เรามา เริ่มกันที่แบบจำลองความกดอากาศเท่ากันนะฮะ รันตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 29 พฤศจิกายน ทุกท่านก็จะเห็นว่าในช่วงแรกตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับพี่น้องวันที่ 22 เป็นต้นไปถึง 26 พฤศจิกายน ก็ยังคงมีการแผ่ไหลลงมาของมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดช่วง แล้วก็เป็นการแผ่ลงมาด้วยกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงสลับกันไปในแต่ละวัน โดยหากเรามองรูปทรงการขยับของระนาบไอโซบาร์ที่แผ่ลงมาของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น พี่น้องเราก็จะเห็นในช่วงวันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายนนั้นก็จะออกทรงคล้ายๆเดิมนะครับพี่น้องก็คือลงมาแล้วก็แผ่ ย้วยหลาไปทางไหนครับทางด้านขวามือเป็นหลักดังนั้นการผลักดันมวลเย็นผ่านเส้นไอโซบาร์เกณฑ์กดสูงที่จะเข้ามาทางบ้านเราก็จะไม่หนาวไม่เย็นสักเท่าไหร่ เป็นไปตามเกณฑ์นะครับสักเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับพี่น้องล่องลงมาอยู่ในเหนือ และอีสานก็ประมาณเส้น 1,016 เองพี่น้อง 1,016 ไม่เกิน 1,018 เท่านั้น เต็มที่ในบางวันนะฮะสำหรับ 1,018 ที่อยู่ติดทางภาคเหนือซึ่งก็จะทำให้อุณหภูมิของประเทศไทยเข้าเกณฑ์เย็น 22 องศาลงมาในช่วงเช้าๆนั้นก็ได้เฉพาะพื้นที่ในจังหวัดของพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนนะครับ ส่วนพื้นที่ภาคเหนือล่างอีสานล่างนะฮะแล้วก็ลงมา ก็ได้แก่ภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิก็เฉลี่ยอยู่ราวๆ 23 ขึ้นไปนะครับพี่น้องถึง 26 องศาในช่วงเช้าๆไม่หนาวไม่เย็นนะฮะ แถมตอนกลางวันดันร้อนอีกต่างหากนั่นเองนะครับอากาศก็จะประมาณนี้ แต่พอในวันที่ 27 เป็นต้นไปนะครับพี่น้อง ทุกท่านจะเห็นว่าการขยับแผ่เสริมลงมาของมวลอากาศเย็นก็เปลี่ยนไปจากเดิมเล็กน้อยนะ เริ่มไหลลงมาทางซ้าย ทางซ้ายมือของเรานะฮะย้ายเกณฑ์เย็นเข้าบ้านเรามากขึ้นนั่นเอง นั่นก็เป็นเพราะอะไรครับพี่น้องก็เพราะว่าด้านใต้ของประเทศญี่ปุ่นเห็นไหมครับพี่น้องมีแนวบล็อกแนวกั้นธรรมชาตินะฮะจากการเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับพี่น้องเป็นสีฟ้าๆนะฮะหมุนวนอยู่บริเวณนั้นมันก็จะกั้นลมหนาวไม่ให้ย้วยไปทางขวา ก็จะลงมาทางบ้านเรามากขึ้น ดังนั้นเมื่อการเคลื่อนของมวลอากาศเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับพี่น้อง ก็จะส่งผลให้ในภาพถัดไปนี้ก็คือการพัดพาของกระแสลมมรสุม 925 เฮกโตปาสคาลเนี่ยครับที่ขยับตามหลังมวลอากาศ เย็นมาในทุกๆครั้งนะฮะก็จะเป็นดังภาพที่พี่น้องเห็นอยู่นี้โดยในวันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายนนะฮะ ลมมรสุมก็จะพัดเป็นทิศตะวันออกเป็นส่วนใหญ่นะครับพี่น้องหอบความชื้นผ่านทะเลเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยของเราเป็นหลัก และด้วยการเคลื่อนของมวลอากาศที่ลงมาก็ยังมีกำลังไม่ค่อยตกนะครับไม่ค่อยตกจึงทำให้สปีดหรือความเร็วของกระแสลมมรสุมที่พัดเข้ามาในประเทศไทยของเรานั้น ยังคงมีกำลังปานกลางนะฮะถึงค่อนข้างแรงต่อเนื่องตลอดช่วงเลยซึ่งทั้งนี้ก็จะส่งผลให้อะไรครับพี่น้อง ให้ทางตอนบนในเกือบทุกภาคนะครับก็จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับเป็นหย่อมๆบางพื้นที่บางจังหวัดบางแห่งเป็นระยะระยะได้ในทุกวันนะครับ อันนี้ก็ส่งเนื่องจากว่ามันมีความชื้นเข้ามาด้วยไงครับพี่น้องมันก็เป็นแบบนี้เพราะลมมันเป็นตะวันออกโดยบรรยากาศ ก็ยังคงจะไม่เหมือนกับฤดูหนาวที่ปกติแล้วจะหนาวเย็นช่วงเช้ากลางวันแดดแรงไร้ฝนฟ้าคะนองนั่นแหละครับ ยังไม่ค่อยเหมือนฤดูหนาวอย่างเต็มตัวสักเท่าไหร่ และสำหรับพื้นที่ภาคใต้นะฮะเมื่อลมนะครับ ลมที่พัดเข้ามาปกคลุมนะแรงดีไม่มีตกนะฮะลมระดับล่าง เนี่ยครับลมมรสุมเนี่ยครับก็จะทำให้พื้นที่ภาคใต้นะครับถูกมรสุมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมมีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงเช่นกันนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งรับลมนะฮะ และในถัดไปนะครับพี่น้องที่พี่น้องเห็นอยู่นี้ก็คือกระแสลมในวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนเมื่อการแผ่ลงมาของมวลอากาศนะฮะ ถูกบล็อกนะฮะให้เปลี่ยนไปนะฮะไหลมาทางซ้ายมากขึ้นนะฮะก็อย่างที่พี่น้องเห็นนะทิศทางของกระแสลมก็เปลี่ยนไปนะฮะ เปลี่ยนไปเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือมากขึ้นเช่นกันนะฮะไหลตรงๆลงมาเนี่ยครับทำมุมแคบฮะทำมุมแคบกับแนวระนาบไอโซบาร์ก็คือข้ามเส้นความกดอากาศเท่ากันลงมาดันแต่ความหนาวความเย็นเข้าในพื้นที่ประเทศของเรามากขึ้นนะฮะ ซึ่งเมื่อความเย็นจัดนะครับปะทะความร้อนชื้นที่สะสมอยู่ในพื้นที่บางส่วนก็จะทำให้เกิดการยกตัวของกระแสอากาศจากอะไรครับ ก็จากเย็นช้อนร้อนชื้นขึ้นไปนะครับมาเป็นฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ บาง จังหวัดได้นะฮะในช่วงวันที่ 27 ถึง 28 พฤศจิกายนจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงอยู่ในเกณฑ์เย็นกว่าช่วงวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 ที่ผ่านมานั่นเองครับ โดยทิศทางการเคลื่อนของมวลอากาศและแนวการพัดของกระแสลมมรสุมที่ผมเล่ามาข้างต้นก็จะไปสอดคล้องกับแบบจำลองคาดหมายการตกนะการตกของฝนเนี่ยครับตกสะสมของฝน 24 ชั่วโมงระยะกลางนะฮะแสดงผลในวันที่ 22 ถึงวันที่ 29 พฤศจิกายนพี่น้องดูสิครับ เราก็จะเห็นว่าทางตอนบนของไทยนะครับพี่น้องในทุกภาคนะครับเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนนะฮะด้วยความชื้นที่ลมตะวันออกเขาหอบเข้ามาบางวันมันก็ จะสามารถยกตัวได้ในบางพื้นที่เห็นไหมครับพี่น้องจะมีสีฟ้าๆแจมตลอดเวลาเลยนะครับเราก็จะเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นมาเป็นหย่อมๆเล็กน้อย ได้นะครับในช่วง 22 ถึง 26 พฤศจิกายนฉะนั้นก็จึงทำให้ลักษณะอากาศของประเทศไทย เราก็ไม่ค่อยเหมือนกับหน้าหนาวนั่นเลยครับไม่ค่อยเหมือนกับหน้าหนาวสักเท่าไหร่ ใครอยากสัมผัสอากาศหนาวก็ต้องขึ้นภูขึ้นดอยอย่างเดียวครับไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวภาคเหนือภาคอีสานอยู่พื้นราบก็ไม่หนาวไม่เย็นได้ดังใจก็ต้องขึ้นดอย จนกระทั่งมาถึงในวันที่ 27 พฤศจิกายนพี่น้องดูสิครับเป็นต้นไปเราก็จะเห็นฝนหนาเม็ดขึ้นนะฮะฝนที่ตกนั้นก็เป็นพื้นสเกลสีเขียวๆเป็นหย่อมๆนั่นก็คืออะไรครับคือลมหนาวแผ่ลงมาด้วยกำลังแรงมากกว่าเดิม เพราะเกิดแนวบล็อกขึ้นนะฮะก็จึงไหลลงมาตรงๆนะฮะ มาตรงๆเมื่อหนาวแรงอากาศเย็นที่มาช้อนอากาศร้อนชื้น ที่อยู่ในพื้นที่ก็จะเตะกระแสอากาศให้ยกตัวดันน้ำความชื้นขึ้นไปได้สูงกว่าเดิมนั่นเองพี่น้องก็จะทำให้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ก็เป็นไปอยู่ประมาณวันสองวันนั่นแหละครับแล้วก็จะหนาวแล้วอีกตอนนี้ก็จะเย็นลงกว่าเดิมโดยที่พี่น้องจะเห็นนะฮะ ฝนที่เกิดจากแนวปะทะอากาศในพื้นที่อีสานล่างนะฮะ ฝนเนี่ยมันก็จะเกิดพื้นที่อีสานล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้บนมากกว่าพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนตอนกลางเหตุเพราะอะไรครับพี่น้องก็เพราะว่า พื้นที่เหนือและอีสานนั้นมีความเย็นแห้งนะฮะเข้าแทรกแซงมากกว่าพื้นที่ด้านล่างอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่ผ่านมาก็คือวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 นั่นเอง จึงทำให้มีความชื้นที่จะยกตัวขึ้นไปน้อยกว่าพื้นที่ด้านล่างที่เหลือก็คือกลางอีสานล่างตะวันออกและภาคใต้ตอนบนครับ ในขณะที่พี่น้องมองพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางหรือจังหวัดชุมพรลงไปเราก็จะเห็นมีฝนตลอดช่วงนะครับ โค้งสุดท้ายของปลายเดือนพฤศจิกายนนะฮะเห็นไหมครับ ฝนแน่นอยู่นะครับเลยทีเดียวโดยในวันที่ 22 ถึงวันที่ 26 มีฝนต่อเนื่องจากกระแสลมตะวันออกที่พัด เข้ามาปกคลุมกำลังที่มันก็ยังไม่ตกนะฮะและฝนก็จะเพิ่มหนักขึ้นนะฮะ เพิ่มขึ้นหนักขึ้นหนักมากขึ้นเห็นไหมครับพี่น้องออกสีแดงออกม่วงเลยสีสะสมเนี่ยครับ ตั้งแต่วันที่ 27 เป็นต้นไปก็เนื่องด้วยลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ไหลเข้ามาปกคลุมนั้นมีกำลังแรงมากขึ้น จากการเคลื่อนลงมาของลมหนาวที่มีกำลังแรงมากขึ้นเช่นเดียวกันนั่นเองครับ ผมหวังว่าฝนชุดนี้น่าจะพอลดน้ำสวนทุเรียน ได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่น้องที่บ่นเข้ามาทางคอมเมนต์เนี่ยครับ พี่น้องใต้อะฮะถ้าไม่พอ ผมก็ยืนยันได้นะฮะ 60% 70 ขึ้นไปถ้าไม่พอแนวโน้มฝนในเดือนธันวาคม ตั้งแต่ต้นเดือนไปก็จัดว่า ก็พอได้อยู่ฮะเติมเข้ามาได้อีกเยอะอยู่นะครับพี่น้องน่าจะพอนะครับทุเรียนไม่ตายหรอกครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสภาพหรือสภาวะอากาศที่แท้จริงที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยในช่วงต่อไปนี้ ก็นำมาฝากพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะก็เป็นประจำเช่นเคย โดยไม่ได้ทำการต่อเติมปั้นแต่งให้หนาวแรงฝนแรงน้ำท่วมแบบ extreme ให้ต้องหวั่นวิตกกับยุคที่เรียกว่ากำลังฮิตติดลมด้วยการโหมกระพือสร้างกระแส ผมดูแล้วพี่น้องถามมา เรื่องอากาศแรงๆทั้งนั้นเลยผมก็ไม่รู้จะตอบไงเพราะมันเป็นเรื่องที่แนวโน้มไม่ค่อยเป็นความจริงสักเท่าไหร่นะฮะ ก็สร้างกระแสข่าวสารก็ทำดูให้น่ากลัวฮะแต่อย่างใดครับผมก็ไม่ได้ออกทรงนั้นนะฮะผมก็ ว่ากันตามเนื้อผ้านะครับพี่น้อง กลับมาดูลักษณะอากาศในวันนี้กันครับในวันที่ 21 พฤศจิกายนโดยแนวการพัดหรือทิศทางของลมมรสุมที่เข้าปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยในวันนี้นะครับ พี่น้องจะเห็นว่าก็เป็นลมนะฮะลมสายบน เป็นหลักนะครับก็คือเป็นลมที่เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือผ่านบกมากกว่าน้ำนะครับวันนี้ที่เห็นนะครับสายบนนะฮะสีแดงข้างบนนะฮะลูกศร วันนี้มีบกมากกว่าน้ำนะฮะด้วยกำลังค่อนข้างแรงเสียด้วยนะฮะปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก แล้วก็ผ่านน้ำนะฮะสายที่2ลงมาเห็นไหมครับ เส้นโค้งๆนะฮะตามลูกศรสีแดงไปปกคลุมพื้นที่ภาคใต้นะฮะพี่น้องก็มองตามลูกศรจะเข้าใจง่ายนะฮะ เมื่อลมมรสุมยังแรงนะฮะตามกำลังการเคลื่อนของมวลอากาศด้วยแผงเส้นความกดเท่ากันหรือไอโซบาร์ที่กระชั้นถี่ วันนี้จึงยัง ส่งผลนะฮะ ยังส่งผลทำให้กระแสลมระยะผิวพื้นนะฮะพัดกระโชกเป็นระยะระยะต่อไปอีกนะครับ อีกวันซึ่งดูสีสเกลความเร็วลมของวันนี้แล้วพี่น้องเป็นไงครับน่าจะแรงกว่าเมื่อวานซะด้วยซ้ำนะครับลมกระโชกเนี่ยวันนี้นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมนะฮะในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยครับ ก็ได้แก่พื้นที่อีสานตอนกลางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงพื้นที่ภาคใต้ ทั้งภาคนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานด้านคมขวาหรือตะวันออกบริเวณมุกดาหาร และอำนาจเจริญความเร็วลมวันนี้กระโชกน่าจะอยู่ในระดับ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับพี่น้อง หรือที่ผมเรียกว่าระดับสังกะสีกระพือนะฮะตามนั้นนะฮะพี่น้อง สองจังหวัดนี้ถ้าตากผลผลิตทางการเกษตรไว้ก็ให้เฝ้าระวังดีๆครับ ในขณะที่การพัดพาของกระแสลมระดับบนวันนี้นะครับพื้นที่ภาคเหนือก็ยังคงมีคลื่นกระแสลมตะวันตกสวิงลงมาพาดผ่านนะฮะ พัดผ่านอยู่โดยอีกสายหนึ่งด้านล่างครับพี่น้องมองฮะที่มาจากด้านล่างพัดปกคลุมพื้นที่ภาคใต้เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ จากนั้นก็ตวัดพัดผ่านภาคกลางและก็ ภาคตะวันออกรวมถึงภาคอีสานด้วย แนวการพัดของลมระดับบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลือง ดังนั้นนะครับพี่น้องเมื่อทิศทางของกระแสลม2ระดับที่ control สภาพอากาศเป็นลักษณะเช่นนี้ ก็จะทำให้ในวันนี้นะครับพี่น้องพื้นที่ที่จะมีฝนตกได้นอกจากพื้นที่ภาคใต้ที่ฝนจะตกชุกตกหนักแล้วนะ ต่อเนื่องจากความแรงของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็น่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือนะครับฝนก็อาจจะมีได้เป็นบางแห่งๆนะเป็นแห่งๆจากการพัดสวิงลงมาของคลื่นกระแสลมตะวันตก ส่วนพื้นที่ภาคที่เหลือนะฮะที่เหลืออย่างภาคเหนือล่างภาคอีสาน ภาคกลางตะวันออกรวมถึงพื้นที่ภาคใต้ตอนบนวันนี้ถูกปกคลุมจากลม ที่มาจากตะวันออกเฉียงเหนือเหลือความแห้งความเย็นมากเป็นหลักนะครับ ฝนไม่น่าจะยกตัวขึ้นได้นะครับวันนี้น่าจะโล่งๆฟ้าใสแดดแรงนะครับ และเช้าวันนี้นะครับ กลับจะมีอุณหภูมิลดลงด้วยพื้นที่ดังกล่าวนี้ลดลง 1-2 องศาด้วยลมมรสุมพัดแรงขึ้นนะครับ หรือลมมันเย็นนั่นเองพี่น้อง และจากโมเดลคาดหมายนะฮะการตกของฝน 24 ชั่วโมงตั้งแต่ 7 โมงเช้าวันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายนไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 22 พฤศจิกายน ดูทรงโมเดลคร่าวๆนะพี่น้องคาดการฝนในวันนี้แล้วสภาพอากาศน่าจะออกไปในแนวทางเดียวกับ ระบบลมนะฮะที่วิเคราะห์กันมาแล้วก็เหมือนเมื่อวานนี้ครับที่ผ่านมาก็คือฝนบางพื้นที่ทางเหนือตอนบนแล้วก็มีฝนปานกลางขึ้นไปถึงหนักหนักมากได้ในพื้นที่ภาคใต้ โดยพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดภาคเหนือตอนบนนะฮะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายน่านพะเยาลำปางนะฮะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงเช้าอุณหภูมิลดลงนะครับวันนี้ 1-2 องศาต่ำสุด 19-22 องศาไม่น่าจะมีฝนนะครับ พื้นที่ภาคกลางอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยนะครับต่ำสุดช่วงเช้า 22-25 องศาก็ไม่น่าจะมีฝนเช่นกัน ภาคตะวันออกก็เช่นกันนะครับพี่น้องอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยต่ำสุดเฉลี่ย 22-25 องศาเซลเซียสฝนก็ไม่น่าจะยกตัวขึ้นได้เช่นกันนะครับลมเย็นมันแรงนะครับพี่น้อง สำหรับพื้นที่ภาคใต้ลมผ่านน้ำนะครับ ก็จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ตกได้บริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงตรังสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาส ในขณะที่พื้นที่สป.ลาวเพื่อนบ้านในวันนี้ก็จะมีฝนร้อยละ 10ของพื้นที่นะครับพี่น้องตกได้บริเวณแขวงเซกองจำปาสักและอัตตปือ คลื่นลมในทะเลนะฝั่งอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง1เมตรโดยที่ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง2เมตรนะครับวันนี้ และฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง1เมตรส่วนฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ